เธอ ถ่ายกับเราหน่อยแล้ว ตอนนี้เราจะไปสวนเบนกันนะคะ ชื่อเบน
สวนอะไรสวนเบนเอง
เบนอ๋อสวนเบน เปลี่ยนจากสวนเบนเป็นสวยเบนได้ไหมเบนสวยเงี้ย
ได้ค่ะไม่ติดค่ะ
แต่ไม่ใช่เธอกัน เย้ถึงแล้วเดินมาแป๊บเดียว เป็นไง อุ้ยเข้าแสงอะสวยอะ
ได้เลี้ยวรถ
เลิศไม่ไหว ทุกคนเราถึงแล้ว อุ้ยสวยมากแบบแดดสวยมากในเวลานี้ กี่โมงเองประมาณสี่โมงห้าโมง
เที่ยงคืนค่ะ นี่เราอยู่ฝรั่งเศสค่ะ
แต่แดดสวย ดูไม่ออกเลยมั้งต้นไม้เยอะขนาดนี้ ทุกคนคะเดี๋ยวเราก็จะไปตรงสะพาน สะพานที่เขาฮิตๆกันอ่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ ก็ไปกันเลย วิวแม่น้ำสวยมากเลิศ เบนเรียกเพื่อนขึ้นมาแล้ว เออตอนแรกก็เหมือนแหละ เพื่อนไอ้เบนนะคะ ชื่ออะไรคะเพื่อนมึงอะ
ใช่
ตอนนี้กำลังเดินไปสะพานอุ้ยทำไม ทำไมสวยจังอะ อันนี้แบบรู้จักผีที่หน้าขาวๆออกมาจากทีวีปะเหมือนเด้ มึง เหมือนเด้เลยอะ
ไม่มา
ไอ้ที่ผมยาวๆอะ ลืมชื่อ อาจารย์พาไปเองถ้าหลงขึ้นมานะ โอ้ย
ถ่ายรูปได้ไหมแสงสวยไหมตรงนี้
ไม่สวยแต่สีมันก็สวยอะ
เอาดีๆ
แสงสวยมากแต่สะพานอยู่นู่นเอาไป เอาไป จับออกไปเลยจะเดินไปทางนู้นนู่นสะพานจะแล้วจะพานจะพานจะพาน เมื่อกี้เบนก็ลงไปเล่นตรงนู้นมาแล้ว ขึ้นมาไหม
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วอ๋อจะลงอีกไหม
ไม่
บอกว่าห้ามเล่นนะแต่เบนเขาอยากเล่นนะคะ สวนเบญจกิติ สวนมึงปะ สวนมึงปะ ใช่เหรอ มีต้นไม้ใหญ่มากเลย เฮ้เรามาถึงแล้วนะคะแต่ว่าคนเยอะ
จริงๆกูจะใส่ตัวนี้มาด้วยซ้ำนี่ไอตัวเนี้ยตัวขีดขีดออกนี่ แรงมากอ่ะ ใช่เขาบอกว่าห้าม ห้ามเอาหมาขึ้นไป
อ่ะงั้นมันอยู่นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวกูมา คนเยอะมากทุกคน เราจะเดินไปไหนไม่รู้เหมือนกันเดินไปเรื่อยเหนื่อยก็พัก นู่นบ้านเบน
เออเอาที่คนน้อยๆอ่ะ อันนี้คนน้อยๆของ
ต้นไม้ก็มี โอเคทุกคนตรงนี้มุมสวยมาก เริ่มยัง เอานะต้องเอาติวน้องตั้งเอาใหม่นะ โอเคพระอาทิตย์ยังอยู่นะคะ ถ้ามืดๆอาจจะสวยก็ได้จะว่าไปเนาะ สวยมาก โอ้ ไม่ คือมุมถ่ายรูปเยอะมากจริง เยอะของเยอะเลย เนี่ย อ่ะ นี่เอาอีกมุมหนึ่ง มุมถ่าย
คนเยอะมากจริงวันนี้วันเสาร์ด้วย
ใช่ คนน่าจะมาแบบถ่ายกันเยอะ นี่ก็มุมหนึ่ง แต่ว่าเราสามารถกระโดดไปแม่น้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่คนจะสะดวกยังไง สะดวกไหมสนใจไหม อยากเป็นนางเงือกสักวันไหม <coughs> นี่ เบนบอกว่ามันอยากกินแต่ว่ามันต้องลงไปเอาเองอะ เต็มเลย ปลูกอะไรก็ได้กินจริง เกาะต้นไม้เพื่อกักเก็บน้ำและหน่วงน้ำ อ๋อ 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 ว่าแล้วทำไมน้ำเยอะ เดินไม่รอเพื่อนเลยนะมึงอะ จะไปจีบหนุ่มที่ไหนไอ้เบน ไม่สวยเพราะมีมึงอยู่ เฮ้ยไม่สวยจริงมีมึงอยู่อะมึงลองออกดิ อะไรเดี๋ยวเป็นกูแทนถ่ายกูแทน
โอ้โหแบตหมดไปแล้ว
เฮีย เออสวยเนี่ย แนวนอน
มึงถ่ายไม่มึงกดวิดีโออ่ะ
ก็กูจะถ่ายวีดีโอไว้
เอ้า
ไอ้เหี้ยงง เฮ้ยเขาเริ่มเปิดไฟแล้วเบน
ไหน
อุ้ยสวยสวย
ไหนอ่ะ
ไม่หมายถึงมึงออกสวย ต้องถ่ายคลิปแล้วแบบนี้พ็อปมึงอะ
นี่
โอ้ อุ้ยอุ้ย เลิศ อ่ะเราลงมาแล้วนะทุกคน อันนี้เขาเริ่มเปิดไฟเห็นไหม เปิดไฟตรง ตรงสะพานอะ นี่เราลงมาข้างล่างแล้ว อันนี้คือรอถ่ายรูปอยู่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันก่อนนะ สัมภารกมาก
ได้ขอทำไม
<laughs> โอเค อ่ะอ่ะ สัมภารกโอเคสวยนะสวยนะเขาว่า ตอนนี้รูปประมาณพันกว่ารูปนะทุกคน เพื่อนพูด เพื่อนพูด แต่ลงไม่กี่รูปอะเอาจริงๆ ลงไม่ถึงรูปสองรูป
คือเต็มที่แค่ เต็มที่อะสี่รูปมึงให้เลย
น่าสงสารว่ะถ่ายน่าสงสารโทรศัพท์กูหมายถึงอะ
ไม่ตรงนี้เอาเปล่า
เฮ้ยตรงนู้นนู้นสวยว่ะนู่นดอกเหลือง ดอกเหลือง
ไม่มี
ตอนนี้ก็เย็นแล้วเราก็จะกลับบ้านกันก็อย่าลืมฝากฝากคลิปหน่อยช่อง Bung Faii Bung Faii อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย